พี่น้องชาวราศีมังกรครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเส้นทางดวงของท่านจะเป็นอย่างไรมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนนะครับหมอฮักจะมาแนะแนวเป็นไกด์ไลน์ไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับคลิปนี้ก็มาบอกเล่าเรื่องราวของดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับพอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องราวของดวงนะครับก็เป็นการพยากรณ์บอกเล่ากันแบบกว้างๆนะครับไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับชาวราศีมังกรนะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีมังกรนะครับอยากจะเข้ามาดูก็ได้นะครับดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้เลยครับส่วนท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับว่ามีอะไรอย่างไรบ้างนะครับก็ติดต่อเข้ามาตามที่ให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ตรงนี้นะครับเอาละครับทีนี้มาดูกันว่าดวงคนราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ดวงจะเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นภาพรวมๆทั้งปีเลยนะครับการงานการเงินความรักอุปสรรคมีอะไรบ้างจะพบกับอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับมาดูกันได้เลยครับเรามาเริ่มต้นจากเรื่องงานนะครับเส้นทางการงานคนราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ดไม้เท้านะครับเจ็ดไม้เท้าคือเส้นทางการงานที่มีความเข้มข้นนะครับมีการแข่งขันค่อนข้างจะเยอะและก็มากด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่าทำงานส่วนตัวนะครับมีอาชีพอิสระคือโอกาสที่ท่านจะเจอคู่แข่งก็มากเป็นพิเศษด้วยนะครับท่านที่ต้องการจะไปสมัครสอบเพื่อเริ่มต้นงานใหม่สัมภาษณ์งานนะครับก็ต้องเตรียมตัวไว้มากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ตามนะครับก็คือเอาจริงเอาจังกับการแข่งขันนั่นแหละนะครับผลลัพธ์ก็จะมีโอกาสนะครับใครที่ทุ่มเทเต็มที่ก็มักจะได้ผลที่ดีนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับมีเรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังด้วยนะครับสามดาบนั่นหมายความว่า เรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะครับก็จะอยู่ไม่ไกลนะครับหมายความว่ามีโอกาสจะเจอบ่อยๆด้วยไม่ว่าจะตรงไหนนะครับการติดต่องานการพบปะการทำอะไร ก็ต้องระวังนะครับหนักแน่นใจเย็นๆนะครับได้เชื่อมโยงไปถึงประเด็น อื่นๆนะครับที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องของการงานอย่างเดียวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามนะครับก็เป็นห้าไม้เท้านะครับนี่เป็นการปะทะ ไม่เข้าใจขัดแย้ง ทะเลาะวิวาท ที่จะเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรนะครับหนักแน่น มีเหตุมีผลใจเย็นๆนะครับอาจจะเป็นปีของความขัดแย้งปีของการแข่งขันปีของการปะทะอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะครับถ้ารู้ไว้ก่อนเราก็มีโอกาสที่จะป้องกันเตรียมตัวนะครับว่ามีเหตุมีผลไว้ก่อนดีกว่านะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สองนั่นคือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองถ้วยนะครับสองถ้วยคือบรรยากาศการสื่อสารการติดต่อการเจรจาที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ มีแนวโน้มจะไปในทิศทางที่ดีนะครับการที่เราจะไปทำสัญญาไปเจรจาไปตกลงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะครับก็จะมีความเข้าใจ มีโอกาสที่จะ มีความสำเร็จต่อไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นอัศวินเหรียญการเงินนะครับก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆมีเงินก้อนเข้ามาด้วยนะครับใครที่รอเงินก้อนใครที่ทำอะไรกิจการมีภาระหน้าที่ต่างๆที่มีค่าตอบแทนนะครับก็จะมีเงินเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นการคาดหวังถึงการเงินที่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นแปดไม้เท้านะครับอันนี้เด่นนะครับเด่นอยู่ที่งานด้วยและก็รายได้ด้วยการเงินด้วยนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เด่นขึ้นมานะครับเรื่องบ้านเรื่องที่ดิน และก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีโอกาสด้วยในการที่จะได้ปรับปรุงดูแลเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็ทำให้เกิดมูลค่ามากขึ้นและนอกจากนี้นะครับชาวราศีมังกรยังคาดหวังถึงเรื่องของการมีบ้านมีที่ดินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องโอกาสที่ดีครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สามนะครับนั่นคือเรื่องของความรักเส้นทางความรักเป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น เจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบอยู่ในเส้นทางความรักในค่อนข้างจะมีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทและก็มีคนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนสร้างความขัดแย้งนะครับเป็นสิ่งที่ต้องระวังคือคนภายนอกหรือบุคคลที่สามที่จะเข้ามาทำให้เกิดความวุ่นวายในเส้นทางความรักด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับการที่ท่านกำลังจะเริ่มต้นมีความรักก็มีโอกาสดีอยู่นะครับค่อยเป็นค่อยไปเริ่มต้นได้ดีนะครับเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นห้าดาบนะครับอันนี้ก็ยังต้องระวังเพิ่มมีเจ็ดดาบมีห้าดาบอยู่ในเส้นทางความรักนั่นหมายความว่าท่านจะเจออุปสรรคเจอคนที่เข้ามา เป็น อะไรที่มันไม่ดีนั่นนะครับในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันออกไปก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังจุดนี้นะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สี่นะครับอุปสรรคเป็นอย่างไรเราเจออุปสรรคได้หลายอย่างจะแก้ไขอย่างไรมีโอกาสที่ดีหรือไม่สำหรับคนราศีมังกรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชินีไม้เท้านะครับงานนะครับสุภาพสตรีชาวราศีมังกรนะครับเส้นทางดวงของการงานจะเด่นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รักษาระดับรักษามาตรฐานหรือไม่ก็มีความมั่นคงต่อไปได้การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเส้นทางของแนวทางการแก้ไขอุปสรรคเป็นแปดถ้วยนะครับแปดถ้วยนี้ดีนะครับในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆนะครับ แม้ว่าท่านจะเจออุปสรรคตรงนั้นตรงนี้เจอเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่มันไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่ามีโอกาสในการที่จะผ่านอุปสรรคได้นะครับงานก็มีแนวโน้มจะเปลี่ยนงานหรือว่าได้งานใหม่มีความก้าวหน้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับในงานตามที่ต้องการในตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเข้ามาด้วยนะครับเส้นทางการเงินก็จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้รับเงินเข้ามาแล้วก็มีทางด้านโอกาสของการเงินเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับความรักที่ว่าไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือปัญหานะครับก็มีโอกาสดีในการที่จะผ่านอุปสรรคได้นะครับสุขภาพก็จะมีแนวโน้มที่ดีในการฟื้นฟูสุขภาพกลับมาแข็งแรงได้นะครับนี่คือการผ่านพ้นการก้าวพ้นจากปัญหาและอุปสรรคนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับในเส้นทางของการแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นเฮโรแฟนนะครับมีตำแหน่งของพระสังฆราชผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ หัวหน้าผู้บังคับบัญชานะครับ จะคอยช่วยเหลือชาวราศีมังกรให้ผ่านอุปสรรคได้นะครับ คือนอกเหนือจากตัวท่านเองที่เรียนรู้พยายามต่างๆแล้วนะครับ ยังมีโอกาสคาดว่าแรงส่งจากบุคคลอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็ตามมีโอกาสนะครับ และนอกจากนี้เรื่องของสังฆราชนี่ยังเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับบุญกุศลด้วยนะครับ พัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตใจเรียนรู้สร้างบุญกุศลก็จะเป็นแรงส่งที่สำคัญในการที่จะทำให้ชาวราศีมังกรมีโอกาส ผ่านพ้นอุปสรรคนะครับ และก็ก้าวสู่เส้นทางที่มีความมั่นคงต่อไปนะครับ ทีนี้ยังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ สิบสาม นะครับ เพื่อเป็นการให้คำ พยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับคนราศีมังกรนะครับ เป็น The World นะครับ โอกาสดีมากนะครับ ในการที่ชาวราศีมังกรจะพบกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก้าวสู่ความสำเร็จ ก้าวสู่ความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานมั่นคงขึ้น ได้รับโอกาสใหม่ๆ ประสบผลสำเร็จเหมือนกับว่าผ่านมรสุม ชีวิตมีความรุ่งเรือง การเงินดีขึ้นมากๆนะครับ มีความสุข มีความสมบูรณ์ มีความพึงพอใจ และเส้นทางความรักก็จะเติมเต็มเข้ามาทำให้ได้รับโอกาสดีๆนะครับ สรุปดวงคนราศี มังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ การงานของท่านต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าเข้มแข็งเอาจริงเอาจังนะครับ เพราะว่าจะมีคู่แข่ง มีการแข่งขัน มีข้อเปรียบเทียบ หรือว่ามีการคัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เส้นทางการเงินดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับเงิน มีโอกาสที่จะได้บ้านได้ที่ดิน เส้นทางความรักนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปอาจจะเจอปัญหาจากคนภายนอกนะครับ ไม่ว่ารูปแบบจะเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่ควรระวังเพิ่มเติมคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาท อันนี้ต้องหนักแน่น มีเหตุมีผลและใจเย็นๆนะครับ ส่วนโอกาสคือการก้าวพ้นจากปัญหายังเปิดกว้างนะครับ ใครที่เจออุปสรรค ใครที่เจอปัญหา ตัวท่านเองอาจจะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง หรือไม่ก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีคนชี้แนะ มีคนบอกทิศทางมีบุญกุศลส่งเสริมให้ก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆ ทีละอย่างทีละจุด และก็พบกับโอกาสใหม่ๆ เป็นชีวิตที่ผ่านพ้นอุปสรรค ประสบความสำเร็จในเส้นทางของการงาน การเงินรับเงินจำนวนมาก ความรักกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นความสมบูรณ์ที่น่าจับตามองนะครับ แต่อะไรก็ตามนะครับ ต้องหนักแน่น ต้องจริงจัง ต้องจริงใจ ต้องทำแบบเต็มที่ เพื่อที่จะก้าวไปสู่จุดนั้นนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีมังกรนะครับ เอาละครับก็บอกเล่าเรื่องราวดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับ ชาวราศีมังกรนะครับมาพอสมควรพอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้ชาวราศีมังกรนะครับก้าวสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วย ความสำเร็จด้วยความก้าวหน้าด้วยความรุ่งเรืองผ่านอุปสรรคประสบกับความสำเร็จทุกอย่างนะครับการงานการเงินความรักความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพดีๆแข็งแรงตลอดปีนะครับสวัสดีครับ